แม่สรวย ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่พักผ่อนหย่อนใจที่มีความโดดเด่นแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงราย เพราะที่นี่เต็มไปด้วยวิวภูเขาที่สลับซับซ้อน อากาศที่บริสุทธิ์ในช่วงหน้าฝนไปจนถึงหน้าหนาวที่สามารถสัมผัสถึงทะเลหมอกในยามเช้าได้ ที่นี่ดอยช้าง ที่นี่เจียงฮายเดอะซีรีส์ วันนี้เราจะมากันที่อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้นี่พี่ทำอะไรอยู่เหรอคะ
ทำตุ๊กตาทำมาจากขนแกะค่ะ ขนแกะที่เราเห็นนะคะ ตัวแกะเอามาตัดแล้วก็เอามาทำเป็นตุ๊กตาค่ะ
อืม นี่นี่ทำมานานหรือยังคะ
ทำมาได้ครึ่งปีแล้วค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ของฟาร์มเราด้วยค่ะ
อืม เวลาพี่ทำนี่มันมีหลายแบบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อยู่ที่เราออกแบบเลยว่าเราอยากให้เป็นรูปร่างลักษณะไหน คือเราออกแบบดีไซน์ได้หมดเลยค่ะ
ทำยากไหมคะเนี่ย
ไม่ยากเลยค่ะ
และตัวนี้นี่ผ้าปากลายอะไรเหรอคะ
ผ้าปักลายอาข่าค่ะ เป็นลายที่เราปักกันโดยชุมชนของเราอะค่ะ เป็นของชนเผ่าอาข่าค่ะ
อืม
สินค้าทุกอย่างคือเป็นงาน handmade หมดเลยนะคะ เป็นสินค้าทำมือค่ะ
อันนี้นี่พี่สอนหนูทำได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นโฟมนะคะ เอาไว้รองค่ะ แล้วก็จะมีขนแกะค่ะ ขนแกะของที่ฟาร์มเราจะตัดอยู่แล้วทุกปีค่ะ เพราะว่าขนของน้องยาวเรื่อยๆ แล้วก็เอาขนที่เราตักแล้วเอามาดึงให้มันฟูๆ อย่างเงี้ยค่ะ ให้เหมือนเส้นสำลี แล้วเราก็ใส่ถุงนิ้วด้วยนะคะ เพราะว่าเข็มนี้แหลมมากจะทิ่มนิ้วเราได้ เอาใส่สองนิ้วนี้เลยค่ะ
อันนี้นิ้วโป้งใช่ไหมคะ
นิ้วโป้งค่ะ แล้วก็นิ้วชี้ ข้างนี้คือข้างที่จับขนนะคะ ใช่ เราพันขนเลยค่ะ เราอยากให้เป็นรูปอะไร ถ้าเราอยากให้เป็นกลมๆนะคะ อันนี้จะเป็นเข็มเฟี้ยวนะคะ
อันอันไหนอันนี้เหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็เอาทิ่มลงไปค่ะ ความละเอียดของขนนะคะ จะมีความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบห้า ไมครอนค่ะ ซึ่งละเอียดมาก แล้วก็ขนของน้องค่ะ เวลาเราแทงเข้าไปมันจะพันกันทำให้เป็นรูปทรงค่ะ
อืม ต้องม้วนให้เป็นกลมๆยังไงอะคะ
เรา เราม้วนอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็แทงลงไปเลยค่ะ ครู่นะคะ เนี่ยค่ะ ม้วนม้วนม้วนไปแล้วก็เอาเข็มเนี่ยค่ะ แทงแทงแทงเข้าไปแล้วก็จะเป็นรูปทรงค่ะ เนี่ยค่ะ ทิ่มทิ่มทิ่มลงไปเลยค่ะ ใช่ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวน้องเจ็บค่ะ <laughs> ต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะคะ <laughs> เพราะว่าเป็นงานละเอียดด้วย
ได้ค่ะ
แล้วก็เป็นงาน handmade ค่ะ ถ้าได้ประมาณหนึ่งแล้วถ้าเราจะเพิ่มขนาดก็คือเอาขนนะคะพันอีกรอบหนึ่งให้เป็น ให้ใหญ่ขึ้นนะคะ เริ่มกลมยังคะ
มันกลมไหมคะพี่
<laughs> ยังเลยค่ะต้องทิ่มไปอีกสักแป๊บนึง นะคะทิ่มลงไปเลยแล้วก็น้องก็จะแข็งตัวเกาะตัวกันค่ะ แล้วเราก็เพิ่ม เพิ่ม พันไปอีกรอบหนึ่งให้มันใหญ่ขึ้นค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะแล้วก็เอาเข็มทิ่มเหมือนเดิมเลยค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้นี่มีหลายขนาดนี้ราคาต่างกันไหมคะ
ต่างค่ะอย่างพวงกุญแจนะคะก็จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่สองร้อยค่ะถ้าเป็นเข็มกลัดอย่างนี้นะคะอยู่ที่ร้อยหนึ่งค่ะ หรือว่าจะเป็นตัวแกะแบบนี้ค่ะฟูๆแบบนี้อยู่ที่ห้าร้อยค่ะ ถ้าเป็นตัวใหญ่สุดของฟาร์มตัวนี้ก็จะอยู่ที่พันหนึ่งค่ะ
เพราะว่าเป็นขนแกะแท้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ขนแกะหายากด้วยค่ะขนเราตัดปีละครั้งค่ะแล้วก็ทั้งตัวของตุ๊กตาเนี้ยค่ะก็คือใช้ขนแกะหมดเลยนะคะไม่ได้มีส่วนประกอบอย่างอื่นมาเลยค่ะ แล้วก็เป็นงาน handmade ด้วยค่ะกว่าเราจะได้มาคือใช้เวลานานอยู่นะคะ
แล้วขนแกะที่เป็นสีสีนี่สีมันมาจากไหนเหรอคะ
ย้อมค่ะเอาขนแกะของเราที่เป็นสีขาวสีธรรมชาติเอาไปย้อมให้เกิดแบบรูปร่างแต่งได้อะค่ะแบบมีหูมีตาอย่างเงี้ยแล้วก็เพิ่มสีสันให้เข้าไปอย่างตัวแกะฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็เพิ่มสีให้น้องไปให้แบบมีชีวิตขึ้นมาหน่อยนึงค่ะ <laughs> ถ้าเป็นเข็มสีใสๆสีเงินๆนะคะก็จะเป็นเข็มที่ละเอียดมีความละเอียดมากกว่าเวลาเราแทงเข้าไปอะค่ะ ความละเอียดหรือว่ารูอย่างเงี้ยค่ะรูโบที่เราแทงไปอะค่ะจะละเอียดกว่าตัวนี้ค่ะ อย่างตัวนี้เราจะฝืดกว่านิดนึงใช่ไหมคะเวลาเราแทงเข้าไปรูมันก็จะโบกว่าค่ะแต่ว่ามันจะพันตัวไวกว่าเข็มตัวที่เป็นสีอย่างเงี้ยค่ะเข็มละเอียดอันนี้เราก็จะเอาไว้ตกแต่งข้างนอกภายนอกของน้องแกะค่ะ
โอเคค่ะพี่ประมาณนี้ได้แล้วไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะค่อยๆพัฒนาไปได้ค่ะเพราะว่าเริ่มต้นเนาะ
ขอบคุณนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
จากการที่เราได้ลงมือทำตุ๊กตาที่น่ารักจากขนแกะกันแล้ว ยังมีแกะน่ารักน่ารักที่สามารถถ่ายรูปให้อาหารและเล่นกับน้องได้เลยนะครับ สถานที่แห่งนี้เป็นแลนด์มาร์คอีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่ควรพลาด ธรรมชาติที่โอบล้อมกับน้องแกะที่น่ารัก อาหารก็อร่อย อย่าลืมมาแวะเวียนกันที่อาข่าฟาร์มวิวนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะแหมวนะคะธัญวดีไตรสกุลทิพย์ตอนนี้ก็เป็นผู้จัดการทั่วไปของอาคาฟาร์มวิวเชียงรายค่ะ ก็คือจริงๆแล้วที่นี่นะคะก็คือตั้งใจทำให้เป็นฟาร์มแกะเนาะแต่ว่าในส่วนของฟาร์มแกะเนี่ยเราก็อยากจะให้ทุกคนได้เข้ามาได้สัมผัสเล่นกับน้องแกะด้วยเนาะไม่ต้องเดินทางไปถึงเมืองนอกอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยเป็นที่มาของฟาร์มแกะคาเฟ่ที่ตกแต่งสไตล์อาขาเพราะว่าที่นี่เนี่ยถ้าจริงๆแล้วจุดที่ตั้งของเราเลยค่ะเป็นชุมชนนะคะหรือว่าเป็น หมู่บ้านแสนเจริญนะคะที่มีชาวอาขาค่ะเป็นผู้อาศัยเนาะแล้วพี่เจ้าของนะคะก็คือพี่กิติพงษ์จูเปาะก็เป็นชาวอาขาด้วยที่เป็นเจ้าของที่นี่ค่ะนั่นก็เลยเป็นที่มาของการทำฟาร์มกึ่งอนุรักษ์และก็ธรรมชาตินะคะแล้วก็เป็นสไตล์อาขาคาเฟ่ค่ะตอนนี้เนี่ยเรามีในส่วนของเครื่องดื่มบริการเนาะแล้วก็มีน้องแกะให้ได้เข้าไปเล่นนะคะให้อาหารนะคะแล้วก็รวมไปถึงตอนนี้เนี่ยเรากำลังทำโชว์สุนัขต้อนแกะนะคะซึ่งจริงๆแล้วน้องเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมงานที่ดูแลแกะของเราอยู่แล้วค่ะน้องหมาที่เราเลี้ยงอยู่เนาะก็ แต่ว่าด้วยความสามารถของน้องอะค่ะก็เลยมีคนสนใจมากตรงนี้เราก็เลยกำลังทำทดลองทำเป็นโชว์ขึ้นมาค่ะซึ่งในอนาคตก็คาดว่าจะพัฒนาความสามารถของน้องแล้วก็ตัวน้องแกะไปอีกเรื่อยๆแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของโครงการที่เราเพิ่งทำได้ประมาณเกือบหนึ่งปีนะคะเป็นความคิดริเริ่มไอเดียจากน้องๆในทีมงานของเรานี่แหละค่ะที่เขาเห็นว่าขนแกะของเราเนี่ยมีคุณภาพดีถึงยี่สิบห้าไมครอนนุ่มละเอียดเขาก็เลยสนใจทำเป็นในส่วนของงานฝีมือนะคะเลยเป็นที่มาของโปรเจกต์การทำตุ๊กตาขนแกะโดยการ เข้าไปสอนอาชีพให้กับชาวบ้านในหมู่บ้านแสนเจริญซึ่งเป็นชาวอาขาก็เป็น โดยหลักใหญ่ใจความแล้วเนี่ยเราอยากให้โปรเจกต์นี้ค่ะเป็นเหมือนกับการบอก ออกไปว่าเราจะทำให้ ชุมชนนี้ค่ะของหมู่บ้านแสนเจริญเนี่ยค่ะเป็นแหล่งผลิตผลิตภัณฑ์จากขนแกะที่ดีที่สุดและก็แท้ที่สุดของประเทศไทย สายพันธุ์แกะนะคะเริ่มต้นจากสายพันธุ์แกะก่อนแล้วกันเนาะเป็นสายพันธุ์คอริเดลค่ะที่เป็นต้นกำเนิดมาจากออสเตรเลียนะคะผสมสามสายพันธุ์ที่นิวซีแลนด์ค่ะระหว่างเมริโนรินคอนแล้วก็ลีเชสเตอร์นะคะได้ออกมาเป็นแกะสายพันธุ์คอริเดลคุณภาพดีค่ะจริงๆแล้วแกะพันธุ์นี้เป็นแกะกึ่งเนื้อกึ่งขนนะที่เรียกว่า dual purpose นะคะแต่ว่าที่นี่เนี่ยเราเลี้ยงน้องแกะของเราเนี่ยเป็นเหมือนกับคนในครอบครัวเลยค่ะเราเลี้ยงจนหมดอายุขัยเลยไม่ขายไม่แยกชิ้นส่วนไม่รับประทานใช่ในส่วนของสุนัขที่เห็นวิ่งนะคะจะเป็นน้องโอโนกับวาวานะคะเป็นสายพันธุ์ Strong Eye นำเข้าเหมือนกันค่ะเป็นสุนัขต้อนแกะโดยเฉพาะเลย ขออนุญาตฝากอาขาฟาร์มวิวไว้นะคะเป็นอีกหนึ่งที่ที่เราอยากจะให้ เวลาที่ทุกคนตั้งใจจะขึ้นเหนือหรือมาที่เชียงรายแล้วเนี่ย อยากจะให้แวะมาแล้วก็มาสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาตินะคะแล้วก็มาดูวัฒนธรรมนะคะที่มีกลิ่นอายวัฒนธรรมอาขานะคะมาชิมอาหารอาขานะคะมาชิมกาแฟอร่อยอร่อยเครื่องดื่มขนมอร่อยอร่อยแล้วก็เล่นกับน้องแกะอย่างน้อยก็อยากให้เป็นอีกหนึ่งที่ชาร์จพลังของคนที่ตั้งใจจะเดินทางออกมาท่องเที่ยวค่ะ
ขอโทษนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะที่นี่ที่ไหนนะคะพี่
นี่ดอยช้างครับ
ตอนนี้พี่ทำอะไรอยู่เหรอคะ
อ๋อนี่เก็บเชอร์รี่ครับ
อ๋อคือที่นี่เป็นสวนเชอรี่ของพี่เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
นอกจากสวนเชอรี่แล้วที่ดอยช้างนี่มีอะไรอีกไหมคะ
อ่าจะมีเป็นกาแฟ เชอร์รี่ มะคาเดเมียอะโวคาโด อ่าลูกพลับไม้ยืนต้นนี่จะมีน่าจะเรียกว่าครบวงจรก็ได้ครับ
ปกตินี่เชอรี่นี่เขาปลูกกัน นานหรือว่ายังไงไหมคะ
อืมอันนี้ที่จำความได้ พ่อกับแม่ปลูกไว้แล้วผมไม่รู้ว่าปลูกช่วงไหนแต่ว่า กาแฟเนี่ย เราเก็บกาแฟเสร็จใช่ไหมครับก็จะถึงฤดูเก็บเชอร์รี่พอดีเลย ประมาณเดือนสามสี่ห้า ก็จะได้เก็บ ใช่
ปกตินี่เชอรี่ที่พี่เก็บนี่พี่เอาไปขายด้านล่างเหรอเนี่ยเหรอคะ
อืมปีไหนที่ไม่ค่อยแบบว่า ราคาไม่สูงก็จะปล่อยให้ร่วงเป็นปุ๋ยหรือถ้าแบบ ปีนี้อย่างปีนี้ก็มีราคา ก็จะเก็บไปขายบ้างครับ
ตอนนี้นี่สามารถเด็ดกินได้เลยไหมคะพี่
เก็บกินได้เลยครับอันนี้ไม่มียาไม่ได้พ่นยาครับอันนี้เป็นออร์แกนิกล้วนๆเลยครับ
สีตัวไหนนี่ที่กินได้บ้างคะ
อ่าถ้าถ้าสีแบบนี้ก็จะเปรี้ยวๆหน่อยแต่ถ้าแบบลูกแดงเปี๊ยบเลยก็จะหวานเลยครับ ใช่ จะออกหวานหวานเปรี้ยว
อืม มันหวานเปรี้ยวๆค่ะ แล้วอันนี้นี่ต้นอะไรเหรอคะ
ๆอันนี้จะเป็นต้นกาแฟครับ
อ๋อแล้วทำไมกาแฟกับเชอรี่มาปลูกใกล้กันเนี่ยคะพี่
อ๋อของบ้านเราจะเป็นแปลงผสมครับ
อืม
อย่างช่วงนี้ อ่า เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองหนึ่งสอง ถ้ากาแฟหมดไปอย่างเงี้ยเราสามารถมาเก็บเชอร์รี่ต่อได้อะไรอย่างนี้ ครับจะมีรายได้ทุกทุกเดือนอย่างนี้
อ๋อ
ใช่ครับ เดินดูกาแฟได้ครับตอนนี้กาแฟหมดไปแล้วจะเหลือลู่หลงบ้างจะเป็น อ่า อันนี้คือกาแฟที่ยังไม่สุกกำลังออก ส่วนอันนี้คือเริ่มสุกแล้วอันนี้คือสุกเต็มที่แล้วอย่างนี้ครับ ไม่แจ้ง แล้วจะมีเป็นกาแฟดำอ่านี่ อันนี้ก็ขายได้นะครับ
โอ้ อันนี้นี่คือเม็ดกาแฟเลยใช่ไหมคะ
อ่ะ ใช่ แห้งแล้วอะไรอย่างนี้
อืม ด้านบนนี้ก็เป็นสวนพี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นี่ก็จะเป็นต้นเชอร์รี่เหมือนกัน
พันธุ์เดียวกันหมดเลยไหมคะ
ใช่ครับ
เวลาเก็บนี่เก็บเฉพาะลูกม่วงๆนั่นเหรอคะพี่
จริงๆอยู่ที่ว่า ถ้าถ้าแบบว่าจะเก็บไว้กินก็อาจจะให้เหลือบ้างแต่ถ้าแบบว่าขายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็บางทีแบบอาจจะเก็บหมดเลยก็คือเบอร์รวมไปเลยอะไรอย่างงี้ ใช่
ชงกาแฟอยู่เหรอคะ
ครับ ดริปกาแฟครับ อันนี้เราจะ ชงอยู่ประมาณสามรอบ ครับ ตัวนี้จะเก็บสดแล้วก็ตากเลยครับเป็นตัวใดที่ใช้เวลาค่อนข้างนาน
กาแฟดอยช้างนี่มันมีพันธุ์อะไรบ้างคะพี่
ส่งมาก โซนดอยช้างจะเป็นอาราบิก้าครับ ครับตัวนี้อยู่ครัวอาขานะครับเดี๋ยวเราจะไปชิมอาหารอาขากันครับ
โอเคค่ะ อันนี้อาหารอาขาเหรอคะ
ใช่ครับ จะเป็นขันโตกเนาะวันนี้
อ๋อมีอะไรบ้างคะเนี่ยในนี้
ที่เห็นอยู่วันนี้จะเป็น อ่าลาบหมู
อ๋อลาบหมู
อันนี้ ผัก ที่เขายำ นี่จะเป็นหอมชูครับ
หอมชู
นี่มันนาลู ครับ อันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรที่เราไว้จิ้มกิน
อันนี้น้ำพริกเหรอคะ
ใช่ อันนี้น้ำพริกมะเขือ
และอันนี้เหรอคะ
อันนี้จะเป็นต้มมะเขือเหมือนกันครับ
ต้มมะเขือ
ใช่ ซุป
ค่ะเดี๋ยวขอชิมหน่อยนะคะ
ครับ ชิม
อืม อันนี้อร่อยอะค่ะพี่
ใช่ อันนี้จะเป็นมันอลู
อันนี้ก็อร่อย
อันนี้จะเป็นยำผักกาด ใช่
อันนี้อะไรนะคะพี่ตัวนี้
อันนี้ หอมชูครับ
หอมชูนี่
ใช่
เป็นอาหารประจำอาขาเลยไหมคะหรือว่ายังไง
อืม ก็ขึ้นชื่อนะครับ ส่วนมากชนเผ่าก็จะชอบกินกูชีหรือว่าหอมชู ล่าหอมชู
มันปลูกยากไหมคะ
อืม ต้องปลูกตามน้ำก็ไม่ยากครับ
อืมขึ้นตามน้ำเนี่ยเหรอคะ
ใช่
นอกเหนือจากสถานที่ต่างๆที่เราพาทุกท่านไปสัมผัสกันแล้ว ยังเห็นถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ และวัฒนธรรมของชาวอาข่าที่โดดเด่นอีกด้วย คราวหน้านุชและเจียงไฮเดอะซีรีส์จะเป็นอำเภอไหน สามารถรอติดตามชมกันได้เลยนะครับ